สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมช่องโอ๋นใจรักเกษตรนะครับ วันนี้ก็พบกับผมโอ๋นใจรักเกษตรคนบ้านๆคนเดิมอีกเช่นเคย วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาชมหัวบอนสีฮกหลงนะครับ ที่ผมเคยได้ทำการตัดจอมเอาไว้นะครับแล้วก็มาชมกันครับ ผ่านไป1เดือนนะจะเป็นยังไงเรามาชมเลยนะครับ นี่ก็เป็น กระถางที่ได้ฝังหัวของบอนสีนะครับที่ปลูกจากการตัดจอมเอาไว้นะตอนนี้ก็แตกมาเป็นพุ่มเป็นกอแล้วนะครับ ก็คือเป็นวิธีการที่ดีนะครับ การขยายพันธุ์อีกวิธีการหนึ่งที่เราไม่จำเป็นต้องไปผ่าหัวนะครับ ไม่ต้องผ่าหัว หรือถ้าหากเราปลูกเป็นแค่หัวเดียวไม่ได้ผ่าจอมอ่ะมันก็จะงอกแค่ไอ้ตรงส่วนยอดมาเนาะนะครับ พวกหน่อพวกอะไรกว่ามันจะแตกมันก็ช้านะครับ แต่ถ้าหากเราปลูกแบบตัดจอมนะครับ มันก็จะแตกมาเร็วนะครับ เพื่อนๆนี่แหละนะครับ จาก1อันนี้ระยะเวลาเพียง1เดือนนะเห็นไหมได้เร็วมากนะครับ ได้3ต้นแล้วนะครับ แล้วต้นอื่นๆเดี๋ยวเขาก็จะแตกมาอีกนะรอบๆนี่แหละ ผมจับดูแล้วมันมีเหมือนตาหน่อที่จะแตกมาอีกนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับแป๊บเดียวเองทุกคน เดี๋ยวถ้าหากใบต่อไปเรื่อยๆเขาก็จะเริ่มกัดสีนะครับ แต่ถ้าหากเราผ่าหัวเนาะอย่างที่เรารู้เนาะว่าฮกหลงมันเป็นบอนกัดสีนะครับ กว่าเขาจะกัดสีมันใช้ระยะเวลาที่ช้านะครับ หลายเดือนเนาะนะครับนั่นแหละแต่ถ้าหากเราปลูกกับหัวอย่างนี้สารอาหารในหัวมันยังอยู่มันมีสารอาหารเยอะ นะครับ เดี๋ยวใบต่อไปเรื่อยๆเขาก็จะกัดสีให้เราแล้วนะครับ ทุกคนนี่ นะครับ แป๊บเดียวเองวิธีการตัดจอมนี้นะครับ แต่ก่อนผมก็ไม่ทราบหรอก แต่ถ้าหากผมทราบผมรู้ผมก็ทำมานานแล้วนะครับ วิธีการนี้ผมได้วิธีการมาจากช่องแม่ใหญ่แอ็กบ้านสวนนะครับ เป็นช่องความรู้เกี่ยวกับบอนสีเหมือนกันนะครับ ลองไปติดตามรับชมกันได้ เป็นช่องที่ มีความรู้มากนะครับ ที่สำคัญยอดวิวเยอะแล้วก็ผู้ติดตามเยอะนะครับ เพราะว่าเนื้อหาดีนะความรู้ดีปลูกแบบง่ายๆแบบบ้านๆแต่ท่านก็นะเก่งนะครับ ปลูกบอนสีเก่งมากนะครับ ช่องแม่ใหญ่เอกบ้านสวนนะครับ ลองไปติดตามรับชมกันได้เพื่อนๆ นี่เห็นไหมใบใหม่ต่อมาเห็นไหมเขาก็จะเริ่มกัดสีมาแล้วนะครับ ทุกคนแต่ถ้าหากไปผ่าหัวมันก็จะช้าเนาะเนี่ยถ้าหากผมรู้ผมก็ ทำตั้งแต่แรกแล้วแหละ แต่ไม่เป็นไรไม่รู้ย่อมไม่ผิด นะครับ เราทุกคนสามารถทดลองศึกษาเรียนรู้และปฏิบัติได้อย่างที่ผมบอกนะครับ เรียนรู้กันไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปมีวิธีการไหนดีนะครับ เราก็มาแชร์กันบอกกันใช่ไหมนะครับ การเรียนรู้มันมีอยู่ทุกที่แหละนะครับ เลือกที่ว่าเราจะ รับความรู้นั้นหรือเปล่าก็เท่านั้นเอง เดี๋ยวผมให้ชมอันนี้เป็น ส่วนยอด ส่วนจอมนะ อันนี้เป็นส่วนยอดส่วนจอมที่ผมได้ตัดเหนือจากหัวอันนี้แหละ อันนี้มันก็โตไปเรื่อยๆ เห็นไหมใบล่าสุดมาก็เริ่มกัดสีแล้ว นี่เริ่มกัดสีมาแล้วนะครับฮกหลงเป็นบอนสีอีกตัวบอนบ้านๆบอนคลาสสิกอีกตัวถ้าปลูกเลี้ยงได้สมบูรณ์แบบก็จะสวยงามมากเนาะ นะครับแต่ผมยังปลูกไม่ได้โตแบบต้นเป็นฟอร์มใหญ่นะเพราะว่าผ่านฤดูหนาวมาเขาก็ยุบใบทิ้งใบเนาะนะครับไม่เป็นไรอันนี้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับเดี๋ยวเขาก็จะเติบโตไปเรื่อยๆหรือถ้าหากใครอยากได้จำนวนก็แงะต้นเอาไปปลูกลงกระถางได้เลยแต่ผมไม่หรอกผมอยากให้เขาเป็นกอนะครับถ้างอกมาอีกสักหน่อยให้โตอีกสักหน่อยก็จะเอา ในกระถางเนี่ยไปลงกระถางใหญ่เลยนะครับให้เขาโตในกระถางใหญ่นั่นแหละ นะครับเพื่อนๆก็คลิปนี้นะครับ นะมีอะไรก็ลองมาแชร์กันได้เดี๋ยวผมจะเอาฮกหลงต้นโตมาให้ชมนะครับที่ผมมีอยู่ต้นหนึ่งตอนนี้ นี่ครับทุกคนมีอยู่ต้นหนึ่งนี่แหละของผมฮกหลงที่ มันเริ่มกัดสีออกสีแล้วนะครับก็ยังมีไว้ชื่นชมฮกหลงผมก็ชอบนะถ้ามันกัดสีมันจะเป็นชมพูสวยอ่ะ นะครับไอบอนที่คล้ายๆฮกหลงก็มีอยู่หลายตัวเนาะพวกเรืองราหุลนารายเรืองภพเพชรพันล้านก็คล้ายอยู่ แล้วก็มีอะไรอีกนะไม่รู้นะครับ <laughs> ไปลองไปค้นดูเองแล้วกันนะครับจำไม่ได้หมดหรอกนะครับบอนสีมีเยอะ นี่นะครับสวยมากเลยฮกหลงนะครับเดี๋ยวต้นพวกนี้เขาก็จะ เติบโตมาเป็นอย่างนี้เองนะทุกคนถ้าปลูกลงกระถางใหญ่เนี่ยจะสวยงามมาก นะครับเพื่อนๆในคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากหรอกนะครับมา แชร์ ความรู้เทคนิคเรื่องการอยากให้บอนสีของเรา เป็นฟอร์มกอเร็วนะครับอยากให้กัดสีเร็วโตเร็วนะครับโดยไม่ต้องผ่าหัวก็นี่แหละนะครับเป็นวิธีการทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับที่ผู้ปลูกเลี้ยงบอนสีอย่างเราจะเลือกใช้นะครับทุกคนผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่ รับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยครับเพื่อนๆผมขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ